ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลาย เหล่าคู่กรณีกรรมเหล่าเจ้ากรรมนายเวรนะเหล่า ลูกหลานบริวารครอบครัววงศ์ตระกูลนะลูกศิษย์สาวก แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะพระผู้โปรดสัตว์ในภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลาย น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมัง คัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตา นี้
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่ได้เคยครอบงำ
ที่ได้เคยครอบงำ เคยแทรกแซงจิต
เคยแทรกแซงจิต
แทรกแซงนิมิต
แทรกแซงนิมิต
ชักจูงจิต
ชักจูงจิต
เคยล่อลวงหลอกลวง
เคยล่อลวงหลอกลวง
องค์มหาบารมีมี
องค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ด้วยวิถีญาณ
ด้วยวิถีญาณ
ด้วยอภิญญา
ด้วยปัญญา
อิทธิฤทธิฤทธิเดช
อิทธิฤทธิเดช
ด้วยนิมิต
ด้วยนิมิต
การสร้างภาพและเสียง
การสร้างภาพและเสียง
การใช้คำพูด
การใช้คำพูด
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
บิดเบือนความเป็นจริง
บิดเบือนความเป็นจริง
เพื่อควบคุม
เพื่อควบคุม
เอาไว้ใช้งาน
เอาไว้ใช้งาน
การแทรกซึม
การแทรกซึม
การปั่นจิตปั่นใจ
การปั่นจิตปั่นใจ
ในหมู่ผู้โปรด
ในหมู่ผู้โปรด
การกลั่นแกล้งรังแก
การกลั่นแกล้งรังแก
การข่มขู่
การข่มขู่
หรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจของผู้อื่น
หรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจของผู้อื่น
ดึงให้ผู้อื่น
ดึงให้ผู้อื่น
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ออกห่างจากการโปรดสัตว์
ออกห่างจากการโปรดสัตว์
การปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมี
การปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น
เพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ให้หลงเข้าใจผิด
ให้หลงเข้าใจผิด
จนบิดเบือนเนื้อหาพระสัจธรรม
จนบิดเบือนเนื้อหาพระสัจธรรม
แอบอ้างองคุณเบื้องสูง
แอบอ้างองค์คุณเบื้องสูง
เพื่อหากินหาผลประโยชน์
เพื่อหากินหาผลประโยชน์
หรือก่อให้เกิดความอหังการ
หรือก่อให้เกิดความอหังการ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ
กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
เวทมนต์
เวทมนต์
อำนาจจิตฤทธิเดชทั้งหลาย
อำนาจจิตฤทธิ์เดชทั้งหลาย
ในการครอบงำจิต
ในการครอบงำจิต
ชักจูงจิตผู้อื่น
ชักจูงจิตผู้อื่น
สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น
สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น
ทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ
ทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ
เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยว
เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยว
เพื่อดูดกลืนพลังชีวิต
เพื่อดูดกลืนพลังชีวิต
ดูดกลืนบารมี
ดูดกลืนบารมี
ครอบงำเอาไปเป็นบริวาร
ครอบงำมาเป็นบริวาร
ข้ารับใช้
ข้ารับใช้
หรือเพื่อนำเอาบารมี
หรือเพื่อนำเอาบารมี
ของบุคคลอื่น
ของบุคคลอื่น
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในการสร้างความหลงงมงาย
ไปใช้ในการสร้างความหลงงมงาย
หรือสร้างความมืดมน
หรือสร้างความมืดมน
ความวกวน
ความวกวน
ให้แก่สังสารวัฏ
ให้แก่สังสารวัฏ
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
ความคลี่คลายสว่างไสว
ความคลี่คลายสว่างไสว
แห่งหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือซ่องสุมกำลัง
หรือซ่องสุมกำลัง
ในการจ้องกัดกิน
ในการจ้องกัดกิน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
กลั่นแกล้งรังแก
กลั่นแกล้งรังแก
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์
ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอทรงได้โปรดยกโทษ
ขอทรงได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
และหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม
และหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะถูกครอบงำ
จะถูกครอบงำ
ถูกชักจูงจิต
ถูกชักจูงจิต
หรือล่อลวง
หรือล่อลวง
เพื่อนำเอาบารมี
เพื่อนำเอาบารมี
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปเป็นบริวาร
ไปเป็นบริวาร
เป็นทาสรับใช้
เป็นทาสรับใช้
เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ
เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ
หรือส่งเสริมความวกวน
หรือส่งเสริมความวกวน
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือนำไปใช้คัดง้าง
หรือนำไปใช้คัดง้าง
กับองค์มหาบารมีเองก็ตาม
กับองค์มหาบารมีเองก็ตาม
ไม่ได้เป็นไป
ไม่ได้เป็นไป
เพื่อความคลี่คลายสว่างไสว
เพื่อความคลี่คลายสว่างไสว
ร่วมกัน
ร่วมกัน
ต่อสังสารวัฏโดยรวม
ต่อสังสารวัฏโดยรวม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
บารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่น
เพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่น
ที่ครอบงำข้าพเจ้า
ที่ครอบงำข้าพเจ้า
ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ในการก่อกรรมทำเข็ญ
ในการก่อกรรมทำเข็ญ
ต่อเวรต่อกรรม
ต่อเวรต่อกรรม
ต่อภพต่อชาติ
ต่อภพต่อชาติ
กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ได้อีกต่อไป
ได้อีกต่อไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ถวายธาตุขันธ์แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถวายธาตุขันธ์แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว
เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ต่อทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ต่อทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
หากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปใช้ในการซ่องสุมกำลัง
ไปใช้ในการซ่องสุมกำลัง
ทำคุณไสยมนต์ดำเล่นเวทมนต์คาถาอาคม
ทำคุณไสยมนต์ดำ เล่นเวทมนต์คาถาอาคม
ส่งเสริมความหลงวกวน
ส่งเสริมความหลงวกวน
ใช้ในการวางแผนคิดมิดีมิร้าย
ใช้ในการวางแผนคิดไม่ดีไม่ร้าย
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
และครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ผู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
นำไปใช้ในการเบียดเบียน
นำไปใช้ในการเบียดเบียน
สรรพชีวิตทั้งหลาย
สรรพชีวิตทั้งหลาย
หรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
ใช้ในกิจต่าง ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
จนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และสังสารวัฏโดยรวม
สังสารวัฏโดยรวม
ต้องตกต่ำลง
ต้องตกต่ำลง
สู่อบายภูมิ
สู่อบายภูมิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
บารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
ขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
จงประสบแต่ความล้มเหลว
จงประสบแต่ความล้มเหลว
พังพินาศลง
พังพินาศลง
โดยทุกประการเทอญ
โดยทุกประการเทอญ
ขอประกาศถอดถอน
ขอประกาศถอดถอน
ส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลาย
คืนกำลังและบารมีทั้งหลาย
ที่ถูกภาคมืดภาคมาร
ที่ถูกภาคมืดภาคมาร
หรือภาคส่วนอื่น
หรือภาคส่วนอื่น
ได้นำเอาบารมี
ได้นำเอาบารมี
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ดูดกลืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเอง
ดูดกลืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเอง
เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ
การก่อกรรมทำเข็ญ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
หรือต่อสังสารวัฏ
หรือต่อสังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
กำลังและบารมีทั้งหลาย
กำลังและบารมีทั้งหลาย
ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย
ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
อีกต่อไป
อีกต่อไป
และขอถอดถอน
และขอถอดถอน
คุณไสยมนต์ดำคาถาอาคม
คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม
การสะกดจิตสะกดวิญญาณ
การสะกดจิตสะกดวิญญาณ
ที่เคยกระทำมา
ที่เคยกระทำมา
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้ง
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของทุกหมู่เหล่า
ของทุกหมู่เหล่า
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยมหาสังฆทาน
และด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความทะลุทะลวง
ความทะลุทะลวง
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหส
อโหิสี
อโหส
อโหิสี
อโหส
อโหิสี
โส โสโส